ชีววิทยา ภาษาแอลเบเนีย
Biologjia. Gjuha shqipe.
เซลล์
Qeliza.
อวัยวะ
Organi.
เนื้อเยื่อ
Indi.
ออร์แกเนลล์
Organelë.
ยีน
Gjeni.
แบคทีเรีย
Bakterët.
ไวรัส
Virusi.
พืช
Bimët.
สัตว์
Kafshët.
โปรตีน
Proteina.
วิวัฒนาการ
Evolucioni.
การปรับตัว
Adaptimi.
การกลายพันธุ์
Mutacioni.
เมแทบอลิซึม
Metabolizmi.
สิ่งมีชีวิต
Organizmi.
จุลินทรีย์
Mikroorganizmat.
การสังเคราะห์ด้วยแสง
Fotosinteza.
คลอโรฟิลล์
Klorofili.
เมล็ด
Farë.
เอ็มบริโอ
Embrioni.
การงอก
Mbirja.
การผสมเกสร
Pllenim.
ราก
Rrënja.
ใบไม้
Gjethja.
ไม้
Druri.
ระบบย่อยอาหาร
Hormonet tretës.
การหมัก
Fermentimi.
สัตว์กินเนื้อ
Mishngrënës.
สัตว์กินพืช
Barngrënës.
ธรรมชาติ
Natyra.
การสืบพันธุ์
Riprodhimi.
เอนไซม์
Enzima.
เลือด
Gjaku.
ชีวิต
Jeta.
ซากดึกดำบรรพ์
Fosilet.
ความหลากหลายทางชีวภาพ
Bioshumëllojshmëria.
ปุ๋ย
Pleh.
สปีชีส์
Lloji.
การสูญพันธุ์
Llojet e zhdukura.
กรรมพันธุ์
Trashëgimia.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.